สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการประกอบวาล์วนะครับสปริงวาล์วนะครับด้วยบล็อกหัวเทียนนะครับคลิปนี้นะครับคลิปเต็มเลยนะครับเราจะทำการประกอบฝาสูบให้เสร็จสรรพให้จบภายในคลิปนี้นะครับเราจะไม่แยกฝาอ่าเราจะไม่แยกประกอบนะครับเพราะว่าทุกคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้แยกทำการประกอบสปริงวาล์วส่วนสปริงวาล์วชุดวาล์วส่วนชุดวาล์วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้ยาวเลยนะครับเอาให้จบนะอ่าทีนี้นะครับจากคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทำการอ่าทำคลิปนะครับลงไปบอกมาว่าเครื่องตัวนี้ควันไหลนะครับบางท่านอาจจะบอกมาว่าควันไหลเพราะซีลก้านวาล์วนะครับตัวนี้นะครับซีลก้านวาล์วดีอยู่นะครับแล้วก็เป็นซีลก้านวาล์ว เอ็น เอส เค ของ Yamaha แท้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นเรื่องอาการควันไหลนะครับที่ได้ทำคลิปลงไปนะครับเกิดจากปลอกสูบเกิดจากลูกสูบแหวนนะครับเรื่องของแหวนนั่นเองนะครับปากแหวนตัวล่างมันห่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านี่ก็ตัดไปนะครับคลิปนี้เรามาทำการประกอบกันดีกว่านะอันดับแรกใส่แหวนรองลงไปก่อนนะแหวนรองสปริงตรงนี้นะครับเราก็หยอดน้ำมันแล้วก็เอาสวมลงไปหรือว่าใครจะสวมลงไปตรงๆเลยก็ได้นะสำหรับซีลก้านวาล์วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับดันกรอบลงไปเลยนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับใส่ลงไปก่อนทั้ง ไอ ดี แล้วก็ไอเสียก่อนเลยนะครับสำหรับซีลก้านวาล์วนะใส่ลงไปวางตรงๆแล้วก็เอานิ้วโป้งนั่นแหละนะครับกดลงไปให้มันลั่นกรอบนะครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเมื่อเราดันลงไปเช็คแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการเริ่มประกอบนะครับในขั้นตอนของการประกอบนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากนะอ่าอันดับแรกเราก็เอาก้านวาล์วมาแล้วก็เอาชโลมน้ำมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราชโลมน้ำมันทั้งก้านวาล์วแล้วก็ใบวาล์วเลยนะครับอ้าวชโลมลงไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพอเราชโลมลงไปแล้วเราก็เอาไปสอดเข้ากับหลอดขาวาล์วนี่สอดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ประกอบ ไอ ดี ก่อนเด้อนะครับอ่าใครจะประกอบไอเสียก่อนก็ได้ไม่ได้ว่ากันนับพี่น้องนะครับแล้วแต่สูตรแล้วก็เอาลูกบล็อกมาวางนะครับพอเราเอาลูกบล็อกมาวางนะครับทีนี้นะครับเราก็เอาสปริงวาล์วมาใส่นะสปริงวาล์ว T อยู่ล่างนะครับนี่เห็นไหมด้าน T นะครับฝั่งนี้ด้านห่างนะครับ T อยู่ล่างห่างอยู่บนหรือว่าด้านสีอยู่บนนั่นเองเด้อจ้าเอาละนะครับทีนี้เราก็จะเริ่มทำการใส่สปริงวาล์วนะครับแต่ก่อนอ่าเราจะทำการประกอบผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเล็บม้านะครับที่เราทำการประกอบนั้นนะครับต้องดูด้วยว่ามีของเทียมปะปนมาไหมถ้าแท้ก็ต้องแท้ด้วยกันทั้งคู่ถ้าเทียมก็ต้องเทียมด้วยกันทั้งคู่อย่าเล่นลูกผสมนะครับถ้าลูกผสมนะครับองศา มันไม่เหมือนกันนะเล็บเล็บวาล์วของแท้กับของเทียมเนี่ยนะครับของเทียมมันจะบางกว่านะครับมันจะบางกว่าองศามันก็ผิดเพี้ยนไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าแท้ก็แท้ด้วยกันทั้งคู่ถ้าเทียมก็เทียมด้วยกันทั้งคู่อันนี้ผมแยกออกมาแล้วนะครับผมแยกออกมาแล้วตัวนี้จะเป็นชุดเทียมทั้งหมดเลยนะครับนี้เทียมทั้งคู่นะครับส่วนคู่แท้นะครับผมก็แยกออกไปแล้วนะครับเราจะได้ประกอบง่ายๆนะครับอย่าพลาดนะเราต้องดูด้วยนะครับในขั้นตอนของการเลือกเล็บม้านะครับในการประกอบนะอย่าผิดพลาดก็แล้วกันถ้าประกอบผิดหลุดลูกชนวาล์วพังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้นะครับใส่ลงไปแล้วนะครับสำหรับสปริงวาล์ว ทีนี้ก็มาดูเทคนิคการประกอบนะครับสำหรับวิธีการที่เราจะใส่สปริงวาล์วในเคสนี้นะครับอ่าผมก็จะใช้เป็นลูกบล็อกเนี่ยบล็อกตัวนี้ผมออกแบบมาสำหรับขันหัวเทียนของพวก ซี บี อาร์ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ผมก็จะกดลงไปตรงๆเพียวๆเลยโดยไม่ อ่าโดยไม่รองอะไรทั้งสิ้นนะครับในเคสนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่าเคสนี้ผมจะประกอบได้ไหมนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับผมจะดันลงไปแบบนี้เลยนะครับอ่ารอบแรกนะครับรอบที่สองโอเคครับเสร็จสับเรียบร้อยครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโดยไม่ต้องใช้ยางรองโดยไม่ต้องใช้ผ้ารองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรอีกหนึ่งวิธีก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครชอบสูตรไหนนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปก็จัดไปตามนั้นครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำการประกอบวาล์วไอเสียก็เหมือนเดิมครับทีอยู่ล่างห่างอยู่บนสำหรับสปริงนะครับด้านเป็นสีขึ้นบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าตัวนี้จะเป็นคู่เล็บม้าแท้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใส่เป็นคู่แท้นะเทียมเทียมด้วยกันทั้งคู่แท้แท้ด้วยกันทั้งคู่อย่าประกอบชนิดลูกผสมนะเพราะว่าองศามันไม่เท่ากันนะครับมันมีระยะให้ตัวเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะว่าผมเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับอ้าวนะครับทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับอ่าเตรียมงานเตรียมหน้างานได้แล้วก็เอาลูกบล็อกมากดเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับผมจะเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าผมขอยกยอดไปช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของเล็บม้าอีกปัญหาหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่ากันช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับก็กดทีเดียวเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการใช้บล็อกหัวเทียนในการกดนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็ยกขึ้นแล้วก็ด้ามตัวทีเคาะเช็คนะครับว่าเล็บม้าเราเข้าที่หรือไม่นะครับในช่วงที่จังหวะที่เราเช็คนี้นะครับระวังมันกระเด็นใส่เบ้าตาเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เมื่อเราเคาะเช็คมั่นใจแล้วว่ายังไงยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับให้พี่น้องสังเกตดูตรงนี้นะครับคู่เทียมนะครับมันจะจมลึกเห็นไหมนะครับสำหรับ เล็บม้าคู่เทียมมันจะจมลึกนั่นหมายความว่ามันบางนะครับมันบางมันจะจมลึกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ของแท้นะครับมันไม่ได้จมลึกนะสำหรับ เนี่ยนะครับเล็บม้านะครับมันจะเสมอขอบบนเลยนะครับมันจะไม่จมลึกลงไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เล็บม้านะให้สังเกตดูด้วยนะครับเวลาที่เราทำการประกอบนะครับอ่าทีนี้ก็มาที่เรื่องของการใส่แคมใส่อะไรเนี่ยใส่วงใส่วาล์วนะครับใส่สลักกระเดื่องนี่แหละ นะครับอ่าหยอดน้ำมันนะตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมปิดไปแล้วสำหรับ ตัวกลไกลดกำลังอัดนะ เคสนี้ไม่ใส่ตัวกลไกลดกำลังอัดไม่รู้ว่าจะกดกันสตาร์ทลงหรือเปล่านะ <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ทำให้พี่น้องได้ดูกันนะครับพี่น้องนะอันนี้เราหยอดน้ำมันชโลมน้ำมันแล้วก็วางเข้าไปถ้ามันตรงมันก็ลงกรอบเลยบางทีมันอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับก็นะครับค่อยๆดักเคาะลงไปแล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าตาผมไม่ได้มองที่กล้องนะครับมันก็เลยออกนอกเฟรมไปนิดนึงหลุดเฟรมไปนิดนึงนะ อ่าทีนี้เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ สำหรับแคมนะครับทีนี้ก็ อ่ามาดูกันที่เรื่องของกระเดื่องวาล์วกันสักนิดนึงกระเดื่องวาล์วนะครับถ้าหากว่าเราจะประกอบเนี่ยให้ดูให้พลิกด้านดูก่อนหงายท้องดูก่อนนะ ถ้ามันเหมือนกันก็สลับได้เลยนะครับ ไอ ดี ไอเสียสามารถสลับกันได้เลยนะแต่ถ้ามันมีติ่งนะครับถ้ามันมีติ่งนะครับมันก็จะเป็นของไอเสียเพราะว่าตัวลดกำลังอัดก็จะมาเตะตรงติ่งของกระเดื่องไอเสียนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่อันนี้มันมีติ่งทั้งสองอันก็สลับกันได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ในเคสนี้ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเราเอาตัวลดกำลังอัดออกไปแล้วนะครับเอาละ ทีนี้ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ต้องมาดูเรื่องของสลักด้วยนะครับสลักนะครับมันจะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับไอเสียสลักจะเป็นตัวยาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไอเสียสลักเป็นตัวยาวนะครับ ไอดีเป็นสลักตัวสั้นนะครับก็วางให้ได้ตำแหน่งก็แล้วกันแล้วก็สอดสลักเข้ามาก็แค่นั้นแต่ที่แน่ๆอย่าลืม อย่าลืมคลายน็อตเบอร์เก้านะครับน็อตตั้งวาล์วคลายออกก่อนนะเพราะว่ารถเรามีการบดวาล์วนะครับบ่าวาล์วมันจมลงใบวาล์วมันจะถอยหลังมานะครับ อ่ามันก็จะทำให้นะครับ อ่าวาล์วมันมายันกันกับกระเดื่องนะครับแล้วกระเดื่องยันกันกับแคมนะครับมันจะใส่สลักยากนะครับต้องคลายน็อตก่อนเด้อนะครับ คลายน็อตเบอร์เก้านะครับที่กระเดื่องวาล์วก่อนนะครับแล้วก็หมุนแกนกลางออกมานะครับทีนี้ก็ประกอบ ไอ ดี ก็เหมือนกันเลยนะครับ ไอ ดี จะเป็นสลักสั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่นะครับก็สอดเข้าไปเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมุมกล้องไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับแต่ก็น่าจะรู้อยู่น่าจะเข้าใจนะครับดูแค่นี้ฟังแค่นี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการนะครับใส่สลักเข้าไปได้เป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เราก็นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้คลายน็อตนะ ผมก็ดันเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับตัวป้องกันนะครับ กระเดื่องวาล์วแล้วก็ สลักกระเดื่องวาล์วนี่แหละนะครับ แล้วก็แคมนะครับ ตัวป้องกันการหลุดนะ เอาคำว่าเอานะครับ โอ ยู ที ออกด้านนอกนะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งให้มันได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี จัดให้ตำแหน่งให้มันได้นะครับ แล้วมันก็จะเข้าล็อกเองของมันแหละนะครับ แบบนี้ก็ทำการขันน็อตล็อกเบอร์สิบได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่นะครับ เวลาที่เราประกอบนะครับ ให้เอาด้านลูกเบี้ยวลงล่างนะสำหรับแคมนะครับ เอาลูกเบี้ยวลงล่างนะครับ เพราะว่าฝั่งทางด้านบนนะครับ ที่จะไปชนกันกับกระเดื่องวาล์วจะเป็นจังหวะอัดพอดีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็เทคนิคก็มีอยู่แค่นี้อ้าวทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเล็บม้าเล็บวาล์วที่ผมได้พูดไปนะครับ ให้ระวังด้วย เวลาที่เราจะจับประกอบเนี่ยนะครับ เล็บม้าของเรามันมีสามอันครึ่งหรือว่ามันมีสี่อันกันแน่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ดูดีๆนะครับ ผมเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ มันมีสามอันครึ่งฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง